เกษตรกรแข่งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเลืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติเกษตรกรรมอ่า ที่ต้องร้องเพลงเพลงนี้นะคะ เกี่ยวพันกับเรื่องราวของนะคะอาชีพเกษตรกรกับวิถีการใช้ชีวิตโดยตรงกันเลยนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะใครที่เข้ามาแล้วนะคะกดทักทายกันได้กดไลค์กดแชร์ได้เลยวันนี้มีของดี <laughs> มีในเรื่องราวกำลังใจดีๆมีเรื่องราวของแนวความคิดนะคะในการที่จะใช้ชีวิตในท่ามกลางวิกฤตของ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะเรามาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์กันเลยจ้านะคะกดหนึ่งกดไลค์กดแชร์กันมารัวๆได้เลยนะเพราะว่าเพจเราค่ะเป็นเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องและครูจะรู้เรื่องของตัวกูเองให้มากที่สุดนี่ไม่ถึงไม่ไม่ได้หมายถึงตัวจี้เองนะคะหมายถึงว่าอยากจะสะท้อนให้พวกเรารู้ว่าเราจำเป็นที่ต้องรู้จักตัวเราในทุกมิติที่มันจะทำประโยชน์ให้กับชีวิตเราอย่างแท้จริงในด้านนะคะกายภาพจิตใจจิตวิญญาณสามส่วนนี้เป็นองค์ประกอบนะคะที่เราละเลยบางสิ่งบางอย่างสนใจแต่เรื่องกายภาพและอารมณ์ <laughs> อารมณ์ไม่จอยอารมณ์อารมณ์แบบว่าขุ่นเคืองนะคะแสดงมันออกมาเลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวของที่จะเล่าเรื่องกรรมด้วยนะคะกรรมเกิดจากอะไรวันนี้ได้บทความที่ค่อนข้างแบบมีสื่อตรงตัวนะคะมาแบบตรงไปตรงมาไม่บิดไม่พลิ้วนะคะวันนี้มาก่อนค่ำก่อนมืดนะคะก่อนที่จะ แสงพระอาทิตย์จะหมดไปนะคะวันนี้แดดร่มลมตกแล้วก็มีฝนประปรายค่ะ ท้องที่ตรงไหนมีฝนตกบ้านเอ่ยกดหนึ่งมานะคะวันนี้หัวข้อของเรา มันเกิดมาจากในสภาวะที่จี้กำลังเดินออกกำลังกายเมื่อคืนก่อนเที่ยงคืนเออไปเดินออกกำลังกายก่อนเที่ยงคืนนะคะเดินไปเดินมาเสร็จเสร็จปุ๊บนะคะก็นึกถึงนะคะตัวเองในสมัยเด็กๆที่ไปหว่านนะคะ ต้นผักชีนะคะหรือไปปลูกต้นหอมก็ได้นะคะไปหว่านต้นผักชีหรือปลูกต้นหอมหรือไปหว่านต้นนะคะอะไรอ่ะผักกวางตุ้ง ใครเคยปลูกผักนะคะกันมาก่อนนะคะกดหนึ่งมาให้จี้ด้วยอ่าวันนี้กดหนึ่งกันรัวๆนะคะอ่ากดหนึ่งตั้งแต่กดอ่าฝนตกหรือเปล่าก็กดหนึ่งนะคะใครเคยปลูกผักมาบ้างกดสองดีกว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาเออเลขหนึ่งเป็นเลขของจักรวาลหนึ่งสามตัวนะคะตอนนี้บรรดาสายเสกบรรดาสายที่ จูนกับในเรื่องราวความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลก็จะใช้เป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสารกับพระเจ้ากับพระผู้สร้างกับนะคะจิตวิญญาณอันสูงส่งกว่าตัวเราอ่าอันนี้มันเป็นเรื่องราวฟังไว้ก่อนฟังแบบว่าให้มันถักๆเข้าไปหูก่อนนะคะแล้วค่อยไปหาข้อมูลความเป็นจริงของชีวิตมากขึ้นมากขึ้นเพราะจริงๆแล้วนะคะเรื่องราวของการที่เราจะต้องรู้จักนะคะชีวิตในระดับสามระดับตรงนี้น่ะมันเป็นเรื่องเบสิกขั้นพื้นฐานของการมีชีวิตของเรานะคะเพียงแต่ว่าการอธิบายทุกวันนี้นะคะ หลายๆคนที่มามาพูดมาคุยมาให้กำลังใจอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีในเรื่องราวนะคะที่จะลงลึกมากกว่านี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเปิดเปิดคลาสเปิดคอร์สนะคะจี้ก็เริ่มเห็นด้วยนะในการเปิดคลาสเปิดคอร์สเพราะอะไรเอาช่วงเวลา moment ของการที่จะมาพูดกันหน้าเพจเนี่ยพอพูดลึกๆแล้วนะคะหลายๆคนก็จะบอกว่าผู้พูดอะเพ้อเจ้อ ผู้พูดอะเป็นบ้านะคะผู้พูดเนี่ยเอาอะไรมาพูดเพราะอะไรเพราะว่าความรู้สึกของอ่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันมีหลายระดับนะคะอันนี้ก็เข้าใจได้เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จี้จะมาทำเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องเนี่ยจี้ก็ไม่ได้เข้าใจในเรื่องราวของการที่แบบว่าจะมาใช้ชีวิตในเชิงลึกนะเอาแค่มีกินเป็นวันๆนะคะแค่หาเงินได้พอค่าใช้จ่ายมันก็สุดยอดแล้วอะนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องราวของชีวิตก่อนหน้านี้เขาเรียกเป็นชีวิตในส่วนของอ่าที่เราใช้แรงกายเป็นแลกเป็นอ่าน้ำเงินนะคะแรงกายเป็นแลกเป็นเงินตรานะคะแต่ตอนนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของชีวิตที่มันเปลี่ยนอะนะคะแล้วเราต้องเข้าใจว่ามันก็เปลี่ยนจริงๆอะเปลี่ยนจากพลังงานที่นะคะที่ต้องใช้น้ำพักน้ำแรงใช้แรงงานคนกลับกลายมาเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของพลังงานเรื่องของนะคะปัญญาพิวัตรเข้าใจไหม เอ ไอ ก็เข้ามาแล้วนะคะแรกๆจริงๆย้อนกลับไปกี่ปีสี่สิบปีเนาะสี่สิบปีสามสิบปีนะคะ คอมพิวเตอร์นี่ก็เป็นอะไรที่แบบเป็นเรื่องใหม่มากสำหรับนะคะคนไทยด้วยกันอยู่แล้วนะคะหรือเอ่อเป็นเรื่องใหม่มากสำหรับโลกใบนี้นะคะและแล้วนะคะจนทุกวันนี้ไม่มีใครปฏิเสธที่จะไม่รู้จักคอมพิวเตอร์และแล้วความกลืนกินนะคะความกลืนแล้วก็กินนะคะกินในเรื่องราวของพลังงานเอ่อที่เรามองไม่เห็นนะคะที่เราเรียกคลื่นต่างๆก็เข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นดังนั้นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมจึงถดถอยน้อยลงไป และทำไมที่ต้องพูดเรื่องเกษตรกรไม่ว่าชีวิตจะเดินไป กี่ก้าวกี่ขุมนะคะ เรื่องราวอาหารการกินนะคะ ที่มาจากการที่ต้องกินพืชกินผักนะคะ กินผลไม้ มันก็ยังจำเป็นสำหรับร่างกายของมนุษย์นะคะ แล้วแล้วนะคะ เกษตรกรกับอาชีพเกษตรกรรม ก็จะกลายเป็นสันหลังของโลกนะคะ ไม่ใช่ของสันหลังของประเทศไทยเท่านั้น จะเป็นสันหลังของโลกที่ทั่วโลกนะคะ จะต้องลุกขึ้นมาใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เอามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมวลมนุษยชาตินะคะ เรื่องราวของเทคโนโลยีนะคะ มันก็เดินทางไป แต่เรื่องราวของกายภาพของมนุษย์ก็ต้องกินต้องใช้นะคะ ต้องกินต้องใช้แบบที่นะคะ ไปทำให้ร่างกายมีพลังงาน ร่างกายได้รับแร่ธาตุ ได้รับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะคะ เกลือแร่นะคะ และวิตามินแบบพร้อมสรรพนะคะ โครงสร้างกายภาพอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเฉพาะบุคคลที่นะคะ ฝึกในเรื่องราวของการที่จะพัฒนาในเรื่องของพลังงานที่มันอยู่ในตัวเองนะคะ ก็คือจิตวิญญาณนะคะ ถ้าเกิดพัฒนาได้ตรงจุดนั้นแล้ว มันจะสามารถที่สามารถที่ control ร่างกาย นะคะ ที่กำลังพูดอย่างนี้ค่ะว่าที่มีประสบการณ์ทานอาหารเสริมมา ยี่สิบ ปี เพราะว่าชุดของความนะคะ ที่ทานอาหารเสริมต่อเนื่องมา ยี่สิบ ปี มันเป็นชุดความคิดของการที่เราจะบำรุงรักษาชีวิตเราในรูปแบบทางเลือกของชีวิตนะคะ นอกจากการทานอาหารที่แบบเพียงพอเหลือล้นพ้นประมาณจนอ้วนแล้วนะคะ ก็ยังทานอาหารเสริมเข้าไปอีกนะคะ เจอทานอาหารเสริมมา ยี่สิบ ปี แต่ก็ได้คุณาประการของอาหารเสริม เพราะตอนนั้นภาวะจิตไม่ได้ฝึกนะคะ สภาวะจิตยังไม่ได้ฝึก ยังไม่ได้ออกมาทำงาน มีแต่เอาพูด เอาพูดนะคะ เอากิ เอากิเลสเหรอ <laughs> เอากิเลสก็มีนะ เออ เอากิเลสนะคะ เอาอารมณ์นะคะ เอาเรื่องราวนะคะ การติฉินนินทา การใส่ร้ายป้ายสี การ เอ่อ พร่ำบ่นนะคะ แบบโลกโลกอะนะคะ คือเราก็อยู่บนโลกอยู่แล้วนะ ก็คือสภาวะของตอนนั้นน่ะ ภาวะจิตใจไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มันก็คือ ภาวะจิตวิญญาณเนี่ย มันโดนทับถมด้วยอารมณ์ต่อมีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ คือในนี่คือชีวิตที่ที่แบบว่าที่ผ่านมา แต่ถามว่าตอนนี้มันเป็นยังไงล่ะจี้ จี้กำลังจะมาบอกได้อย่างเดียวว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะคะ ที่พระโควิดนะคะ ที่ต้องยกย่องเขานะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีพระโควิดเข้ามานะคะ ถึงแม้ว่าหลายๆคนยังตื่นตระหนกตกใจนะคะ กับสถานการณ์ แต่วันนี้ก็ต้องยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าคนไทยเราสามารถร่วมช่วยกันนะคะ ลดจำนวนตัวเลขเหลือ สองหมื่นหนึ่ง อ่า สองหมื่นหนึ่ง นะคะ พรุ่งนี้เราจะมาให้กำลังใจเพื่อที่ให้ตัวเลขของมวลรวมของผู้ติดเชื้อในประเทศไทยลดน้อยลงไปมากๆกว่านี้นะคะ วันนี้ก็ลดลงจากเมื่อวาน สองหมื่นสองพัน เมื่อวานซืน สองหมื่นสามพัน ไล่ลำดับนะคะ วันละเป็นพันเหมือนกันนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย อันนี้ที่กำลังจะมาเล่าเรื่องอ่ ก่อนที่จะเจอโควิดมานะคะ เราก็ใช้ชีวิตแบบ ที่ต่างคนต่างต่างมีมาแหละนะคะ ต่างคนต่างมีมานั่นแหละ <laughs> แบบไหนก็แบบนั้นเลยนะคะ ดังนั้นพอโควิดมาปุ๊บนะคะ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนมันก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แม้จะตื่นตระหนก แม้จะตกใจนะคะ แต่ต้องตั้งสตินะคะ มันเป็นมุมมองของการที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตอะนะคะ ที่รู้อย่างเดียวว่ารหัสมันมาแล้ว รหัสมันต้องเปลี่ยนนะคะ มันต้องเปลี่ยนในเรื่องวิถีชีวิตนะคะ สู่วิถีชีวิตของการเป็นพลังงาน สู่วิถีชีวิตการออนไลน์ สู่วิถีชีวิตที่นะคะ เราจะต้องนะคะ เข้าไป นั่งนิ่งเงียบหรือนั่งสมาธิสวดมนต์มากขึ้นในรูปแบบที่เราเคยปลูกฝังมา ปลูกฝังมาเถอะนะคะ ปลูกฝังมานะคะ พูดให้เท่าไหร่ก็ไม่ได้ทำ แต่ว่าตอนโควิดนี้มันต้องทำ เพราะอะไร มันว่าง <laughs> นะ ช้อยสำคัญคือมันว่าง ช้อยอันต่อไปคือนะคะ มันถึงเวลาที่เราจะหาความจริงของชีวิต เราจะหาสัจธรรมของชีวิต เพราะว่าปีนี้จี้ก็อายุ ห้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ แล้วเป้าหมายของจี้ก็คือว่าเกิดมาชาตินี้ทั้งทีเนี่ย จี้ต้องการทำหนังสือเล่มหนึ่งทิ้งไว้ให้พวกเราชาวโลกนะคะ ไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียว คือชาวโลกเลย มีหนังสือเล่มนี้เล่มเดียว มันจะพลิกชีวิตทุกคนเข้าสู่สภาวะความเป็นจริงของชีวิตโดยที่ไม่เติมแต่งนะคะ แล้วไม่ จริงๆพระพุทธเจ้าท่านก็ทำนะ แต่บางทีอะว่า ศัพท์แสงนะคะ หรือภาษาของท่านอาจจะเป็นอะไรที่พวกเราเข้าไม่ถึงนะคะ ที่ก็พยายามแบบว่า ที่จะมาใช้ประสบการณ์ในช่วงของโควิด สิบเก้า เรียนรู้ศาสตร์และศิลป์จิตวิทยาทางยุโรปด้วย แล้วนำมาผนวกกับนะคะ สิ่งที่เรามีอยู่แล้วในเรื่องของหลักพระพุทธศาสนานะคะ แล้วกำลังจะมาหาวิธีการที่จะสื่อให้พวกเราแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะคะ และง่ายๆ อันนี้คือวัตถุประสงค์ของจี้ที่มาพบกับพวกเราทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็มานะคะ ล้างจิตล้างใจตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ ด้วยวิธีการนะคะ ด้วยวิธีการที่เป็นหลักสากลนะคะ แล้วก็ ลดทิฏฐินะคะ ลดอัตตา ลดตัวตนนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่ในความเป็นธรรมชาติที่มันเป็นสากลน่ะนะคะ ธรรมชาติที่มันเป็นสากลก็ไม่ไม่มีอะไรที่มันแบบว่าวิ วิลาสมาลาไปกว่าความเป็นจริงนะคะ ความเป็นจริงของธรรมชาติมันมันหลีกหนีไม่ได้อะนะคะ คือหลอกอะไรก็หลอกหลอกหลอกได้นะคะ หลอกความเป็นจริงเนี่ยมันหลอกไม่ได้ <laughs> หลอกความเป็นจริงนี่มันหลอกไม่ได้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องรับความเป็นจริงนะคะ ถ้าเรายังแบบ ใช้ชีวิตนะคะ ในรูปแบบที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย มันน่ากลัวนะคะ เข้ามาถึงหัวเรื่องเรา มาหัวเรื่องเรานะคะจี้ก็มานั่งถามตัวเองเหมือนกันเออแล้วทำไมแบบว่าชีวิตหนึ่งกับอีกชีวิตหนึ่งหรือหลายๆชีวิตนะคะ ถึงได้มีในเรื่องราวของความแตกต่างกันนะคะจริงๆแล้วในส่วนของกายภาพอะทุกคนเหมือนกันหมดเลยนะคะทั้งชายแยกออกไปแค่เป็นชายเป็นหญิงเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าในเรื่องของอะไหล่นะคะอะไหล่ใช้ว่าอะไรเนาะไม่ใช่สิต้องใช้ว่าอวัยวะภายในร่างกายหนึ่งสมองสองมือทุกคนมาเหมือนกันหมดเลยนะคะก็คือต้นทุนน่ะต้นทุนไม่มีใครเกินเลยไปกว่าใครในเรื่องของกายภาพนะคะแต่มันแตกต่างกันจุดที่เรื่องของพฤติกรรมนะคะเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของการที่จะนะคะสร้างสรรค์จินตนาการอันนี้เป็นเรื่องราวของเอ่อจะบอกเป็น skill เหรอมันก็สามารถเพิ่มทักษะให้มันเป็น skill ความสามารถได้ด้วย บอกว่ามันเป็นพรสวรรค์อันนั้นก็เป็นเรื่องราวของความโชคดีและใครล่ะจะมีพรสวรรค์แบบนี้มาตั้งแต่เกิดจะมีสักกี่คนส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้อะไรใช้พรแสวงใช่ไหมก็ต้องใช้พรแสวงอันนี้มันเป็นเรื่องราวที่แบบมันเพิ่มทักษะได้มันฝึกฝนได้และยังไม่พอพฤติกรรมก็ยังเปลี่ยนแปลงได้อยู่ถ้าไม่พึงพอใจพฤติกรรมเก่าก็มาเปลี่ยนแปลงเป็นพฤติกรรมใหม่โดยใช้หลักวิทยาศาสตร์ที่เขาคิดค้นกันทุกวันนี้คือยี่สิบเอ็ดวันนะใช้อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมันก็จะเปลี่ยนสันดานเข้าใจไหมคะมันเปลี่ยนสันดานเก่าให้มันเป็นสันดานใหม่ในทางที่ต้องการได้ในทางที่ดีได้อันนี้เป็นเรื่องราวที่มันฝึกกันได้แต่ที่จี้จะมาพูดตามแบบวันนี้เนี่ย จี้ให้ทุกคนมองภาพตามจี้นะคะสมมติว่าคุณเนี่ยลงจอบลงเสียมนะคะเพื่อที่จะทำแปลงผักแปลงผักหนึ่งแปลงนะคะเอาเป็นแปลงของอ่าเป็นแปลงของต้นนะคะ ผักกวางตุ้งดีไหมเออเป็นแปลงของต้นผักกวางตุ้งนะเออทีนี้เนี่ยเวลาเรานะคะเตรียมหน้าดินไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็หว่านผักกวางเมล็ดผักกวางตุ้งลงไปนะคะอันนี้คือประสบการณ์ชีวิตวัยเด็กเลยนะคะนี่แหละเป็นเกษตรกรแท้จริงเลยนะคะก็หว่านผักกวางตุ้งลงแปลงไปและเราก็ขยันรดน้ำเช้านะคะเย็นกลางวันอย่ารดนะเพราะกลางวันแดดมันร้อนนะคะถ้าเกิดเป็นรดน้ำตอนกลางวันก็เหมือนอะไรเหมือนเราเอาน้ำร้อนไปลวกหาให้กับต้นกล้าเขาก็จะตายเข้าใจไหมคะดังนั้นต้องนะคะรดน้ำตอนเช้าตรู่ที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะเออตีห้าหกโมงนะคะก็ลุกขึ้นมารดน้ำต้นไม้ละนะคะตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินนะคะดินกำลังระเหิดระเหยในเรื่องของอ่าไอความร้อนออกจากดินไปแล้วนะคะเราถึงจะไปรดน้ำรอบเย็นอีกรอบหนึ่งดังนั้นเช้าเย็นประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะต้นกล้าก็เริ่มจะออกงอกอะนะคะออกงอกออกจากเมล็ดมันออกมาลงดินนะคะอ่ะประมาณอีกไม่กี่วันมากกว่านั้นหน่อยนะคะสิบวันสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนนะคะเราจะเห็นต้นกล้าเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นละนะคะทีนี้แหละสิ่งที่มันเป็นจุดสำคัญ มันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อไหร่ที่ต้นกล้ามันผุดขึ้นมา ระหว่างที่เราหว่านน่ะเมล็ดเราไม่ได้แบบว่าเอามาทีละเมล็ดเมล็ดเมล็ดเข้าใจไหมคะเอ่อว่าเออเราเอาอะไรนะไม้บรรทัดไปวัดว่าหนึ่งเมล็ดก็อ่าความห่างกี่เซนกี่เซนเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะหรือใครทำแบบนี้ <laughs> แต่สมัยเด็กๆที่จะเป็นหว่านเป็นกำเลยนะหว่านเป็นกำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมล็ดมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นบางทีมันซ้อนกันนะคะเออเมล็ดเอ่อต้นกวางตุ้งเนี่ยมันบางทีมันเบียดกันในพื้นที่นะคะเนื้อดินเดียวกันอ่ะดังนั้นนะคะสิ่งที่เราทำคืออะไร สิ่งที่เราทำก็คือเราจะคัดต้นกล้าที่อ่อนแอออก แล้วมันจะมาถึงเรื่องชีวิตพวกเรานะคะเราจะโต๊ะเราจะคัดต้นกล้าที่มันอ่อนแอออกไปก่อนเอาไปกินไปลวกหรือเอาทิ้งไปเลยนะคะแล้วเราถึงจะเหลือต้นกล้าที่มันแข็งแรงให้มันเติบโตเพื่อเอาไปขายได้เป็นมูลค่าเป็นราคาได้ ได้อะไรจากเรื่องนี้ไหมคะ อ่าตอนนี้ที่ต้องแบบว่านั่งไปด้วยนะคะก็รอน้ำทะเลนะคะจะจะมาถึงตัวเราเองเมื่อกี้นะคะอ่ามาถึงแล้วนะคะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะที่กำลังจะบอกให้ทุกคนเห็นภาพของชีวิตเราค่ะ ชีวิตเราก็เหมือนนะคะเมล็ดพันธุ์นะคะที่ลงอยู่บนโลกใบนี้นะคะเราจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพถูกคัดมาแล้วแน่นอนแล้วถูกคัดจากสเปิร์มไงจากล้านล้านตัวนะคะ เมื่อเราได้มีโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์แล้วมีโอกาสได้ใช้สิทธิ์นะคะแบบฟอร์มยูนิฟอร์มบนโลกใบนี้คือร่างกาย ร่างกายอย่างเงี้ยนะคะที่พวกเรามีกันทุกคนน่ะอย่าคิดว่าได้ง่ายๆจงรู้คุณค่าชีวิตของตัวคุณไว้นะคะคุณน่ะไปแย่งเขามาจากล้านล้านตัวล้านล้านดวงจิตของอสุจิมาแล้วจงรู้คุณค่าไว้เถอะว่าร่างกายของคุณมันสุดยอดมากมันเป็นเครื่องจักรชีวภาพเหรอไม่ใช่สิเครื่องเครื่องเออเครื่องจักรนะคะเอ่อเหมือนกับว่าที่มีชีวิตอะนะคะเขาเรียกว่าภาษาอะไรเดี๋ยวมาพูดทีหลังนะคะมันมันจำมันมันจำอยู่ในส่วนลึกๆ <laughs> มันจำอยู่ในส่วนลึกๆเขาเรียกว่ามันเป็นแบบว่าเอ่อ เป็นปัญญาภิวัฒน์ที่อยู่ในอ่ากลไกของนะคะ คอมพิวเตอร์ที่สุดยอด super genius อะนะคะเราเป็นคอมพิวเตอร์ที่ super genius และกว่าเราจะได้ครองนะคะร่างกายแบบนี้เราต้องผ่านการแข่งขันคัดกรองมาตั้งแต่วินาทีแรกที่สเปิร์มของพ่อเรายิงเข้าไปในร่างกายของแม่เรานะคะเพื่อจะเข้ารังไข่นะ แล้วเราเป็นคนเดียวนอกนั้นถูกนะคะเนรเทศเอาเป็นหมดเลยนะคะแล้วที่ก็เลยนั่นว่าว่าแล้วเขาโมโห ทะเลพอพูดถึงสเปิร์มนะคะที่ถูกนรเทพเมื่อกี้ดอกกระเพื่อมเลยนะคะคือที่ที่ก็เลยบอกว่าหรือว่านะคะโควิด สิบเก้า คืออสุจิที่แปลงร่างไม่ใช่สิกลับชาติมาเกิดเป็นอ่าโควิด สิบเก้า อันนี้คือเป็นเรื่องว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาไม่ได้เกิดแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนนะคะแล้วโลกใบนี้นะคะอัญเชิญอสุจิมาไม่รู้เท่าไหร่นะคะที่แบบว่ามาอ่ามาเป็นประชากรบนโลกใบนี้ เจ็ดพัน กว่าล้านคนนะคะคุณก็เอาล้านตัวไปคูณ เจ็ดพัน กว่าล้านอันนี้คือเอ่อดวงจิตนะคะที่นะคะ เจ็ดพัน กว่าล้านคูณอีกศูนย์อีกสามตัวอันนั้นคือดวงจิตนะคะที่ไม่ได้เกิด แล้วก็ เจ็ดพันกว่าล้านคนอันนี้คือนับจำนวนคนแล้วคูณด้วยพันนะคะคูณด้วยล้านคูณด้วยล้านนะเอา เจ็ดพัน กว่า เจ็ดพันสามร้อย กว่าล้านคนคูณด้วยเอ่อเอาศูนย์ใส่อีกหกตัวโอ้โหคุณเลขศูนย์มันเยอะมากขนาดไหนนั้นกันดวงจิตนะคะของผู้ที่แบบว่ามาแข่งแย่งในการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะที่ถ้าเขาไม่ได้มีกระบวนการกลับไปไปเกิดเป็นอะไรต่อมีอะไรเนี่ยก็เป็นการดวงจิตเนี่ยแล้วโหเต็มเต็มแบบว่า เต็มเต็มชั้นบรรยากาศที่เรามองไม่เห็นอะนะถ้าถ้าเราอยากมองเห็นลึกๆนะคะไม่รู้จะทำไงเอาเป็นว่าไม่ต้องไปพูดถึงเขาแล้วกันจี้กลับมา จี้กลับมาจี้กลับมานะคะจี้กลับมาเรื่องนี้เรื่องของนะคะการที่เราถอนนะคะ บรรดาต้นอ่อนแอนะคะต้นกล้าที่มันไม่แข็งแรงเราก็เอาไปจิ้มน้ำพริกลวกน้ำพริกกินนะคะไม่แทบไม่มีมูลค่าหรือเอาไปขายก็ไปขายถูกๆนะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเหลือต้นกล้าที่มันสวยมันแข็งแรงแล้วเราก็จะรดน้ำพรวนดินต่อไปเพื่ออะไรให้ต้นนั้นน่ะมันเติบโตและสร้างมูลค่าแล้วก็ไปขายได้ราคากว่านั้น ก็เปรียบเหมือนคนนี่แหละ เปรียบเหมือนคนนี่แหละถ้าคนเราเกิดมานะคะไม่ได้สร้างประโยชน์ให้แต่กับตนเองเลยนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่มันไม่เกิดคุณค่านะคะแม้กระทั่งตัวเองคนในครอบครัวและสังคมนะคะ แล้วขณะที่นะคะคิดว่าการขี้เกียจเป็นการได้เปรียบคนอื่นนะคะคือการออมแรงนะคะแต่ตรงกันข้ามความขี้เกียจการออมแรงนะคะของตนเองแล้วไม่ได้เอื้อเฟื้อแม้กระทั่งเป็นประโยชน์ให้ตนเองกับผู้อื่นมันกลับกลายเป็นโทษนะคะมันกลับกลายเป็นโทษมันไร้ประโยชน์นะคะอันนี้ที่ก็มีคนที่เป็นต้นแบบอยู่ในใจแล้วตอนนี้แกก็เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าบุญกุศลที่จี้ ระลึกถึงแกนะคะว่าแกเป็นคนขี้เกียจแกเป็นคนที่แบบว่า เอ่อไม่เข้าใจในเรื่องราวชีวิตนะคะแล้วแกก็ได้เสียชีวิตไปอย่าเอ่ยเลยว่าเป็นใครนะเอาเป็นว่าที่ที่ก็ถือว่าถ้าที่พูดตรงนี้แล้วก็ขอให้เขาได้บุญได้กุศลนะคะที่ก็มองดูว่าเขาก็ให้มาเป็นปัญญาในวันนี้นะคะดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังมีครบนะคะสามสิบสองประการในขณะนี้อย่าท้ออย่าแท้อย่าถอยค่ะมันมีทางออกมันมีทางแก้ไข มันมีทางเจริญเติบโตได้แม้จะอยู่ท่ามกลางแบบไหนก็ตามนะคะทุกวิกฤตนะคะมันมีเรื่องราวของการที่จะทำให้เรานะคะมีทางออกให้เราในการที่แบบว่าเอ่อเราจะเดินไปต่อเสมอนะคะแต่รูปแบบในการที่จะเดินไปต่ออาจจะไม่ใช่รูปแบบเดิมอ่าอาจจะไม่ใช่รูปแบบเดิมๆที่เราเคยมีมานะคะดังนั้นเราจะยึดมั่นถือมั่นในอดีตก็ไม่ได้ เราจะเอาหัวโขนเดิมๆหรืออัตตาดั้งเดิมของเรามาใช้ก็ไม่ได้ดังนั้นนะคะการที่เราไร้ซึ่งอัตตานะคะยอมที่จะทำตัวเองให้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะนะคะเออเหมือนกับแก้วอะนะคะแก้วมันมีหลายรูปทรงถ้าเราทำเป็นน้ำไปอยู่แก้วทรงโน้นทรงนั้นทรงนี้นะคะเป็นรูปแบบต่างๆกันไปเราก็เป็นน้ำที่ไร้ปัญหาเพราะว่าอะไรเราพร้อมที่จะนะคะเข้าไปอยู่ในแก้วรูปทรงอะไรก็ได้นะคะอันนี้คือลักษณะของชีวิตที่จะทำให้เรานะคะมีสิทธิ์ในการเดินต่อไปเดินต่อไปในท่ามกลางไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะให้นึกถึงนะคะต้นกล้าของ ผักกวางตุ้งที่จี้อธิบายค่ะเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านบนลงดินแล้วนะคะนะเราต้องการที่จะว่าบำรุงนะคะต้นไหนนะคะเราก็ต้องถอนต้นที่มันอ่อนแอออกไปก็เหมือนจักรวาลและโลกใบนี้เช่นกันค่ะถ้าเราเป็นผู้อ่อนแอเราก็จะถูกคัดทิ้งเข้าใจไหมคะดังนั้นเราไม่ใช่ผู้อ่อนแอค่ะเราเป็นผู้กล้าเราเป็นผู้ที่นะคะชนะมาตั้งแต่เกิดแล้วดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องลุกขึ้นมายืนหยัดนะคะกล้าแกร่งแล้วก็มีกลยุทธ์นะคะในเรื่องของการที่จะต่อสู้ให้ชีวิตเรามีประสิทธิภาพและเข้าถึงสัจธรรมธรรมชาติของชีวิตจนเกิดในเรื่องขั้นของปัญญาอันเป็นความสุขแท้จริงของชีวิตของทุกคนให้ได้ที่ให้กำลังใจแบบนี้นะคะเพราะว่าในเรื่องราวของวันนี้มันก็เป็นปริศนาในเรื่องราวที่ อ่าที่เราจะต้องนะคะ ดิ้นรนต่อสู้นะคะกับสภาพที่เราควบคุมนะคะด้วยสถานการณ์ภายนอกไม่ได้ดังนั้นสถานการณ์ภายในจิตใจเราที่ต้องเข้มแข็งจึงต้องเข้มแข็งค่ะที่ต้องเข้มแข็งจึงต้องเข้มแข็งอย่านะคะอย่าอย่าท่องไปเลยในเรื่องของความท้อแท้พวกนั้นเป็นพลังงานลบๆชีวิตเราหมดเลยนะคะแล้วพลังงานลบๆมันไม่ได้สร้างอะไรให้เรานะคะเอาอีกสักนิดนึงก่อนที่มันจะมืดไปมากกว่านี้นะคะเอาอีกสักนิดนึงนะคะคือเรื่องของกรรมถ้าเป็นสมัยที่ตอนเด็กๆนะคะ ปีนี้อายุห้าสิบเอ็ดตอนเด็กที่ประมาณสิบขวบอะย้อนไปสี่สิบเอ็ดปี ในสมัยอายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยมีความรู้สึกว่าใครทำผิดเนี่ย กรรมนะคะไม่เคยลงโทษคนทำผิดได้เลยนะคะก็เหมือนกับว่าทำกรรมแล้วไม่มีผลน่ะนะคะเขาทำกรรมทำบาปไอเราก็ลุ้นเมื่อไหร่จะมีกรรมลงโทษเขา มันก็แบบว่าเหมือนกับว่าแต่ก่อนเนี่ยกรรมลงโทษช้าแต่ทุกวันนี้สมัยนี้นะคะถ้าเอ่ยถึงว่ากรรมนะคะแค่คิดจะคิดลบอย่างเดียวแล้วจิตใจเราก็แย่แล้วนะคะเพราะว่าพลังงานนะคะพลังงานมันเร็วมากดังนั้น สิ่งใดที่เราทำนะคะเป็นพลังงานขั้วลบชีวิตเรานะคะก็ลบลบไปกับพลังงานที่สั่นสะเทือนทันทีค่ะดังนั้นกรรมในยุคปัจจุบันนี้มันจึงเป็นกรรมติดจรวดเป็นกรรมยุคนะคะอ่า Wi-Fi ดิจิตอลนะคะคิดปุ๊บนะคะคิดปุ๊บในทางที่ไม่ดีนะคะก็ทุกปั๊บทันทีนั่นเรียกว่ากรรมนะคะคิดบวกนะคะในทางที่ดีทำคุณงามความดีทุกอย่างในเรื่องของกายใจจิตนะคะคิดแม้กระทั่งคิดดีพูดดีกระทำดีนั่นก็เรียกว่าเป็นการสั่งสมบุญก็เป็นการสร้างความดีแล้วก็จะได้ความดีทันทีในเรื่องของระดับชีวิตเราและจิตใจของเรานะคะดังนั้นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีเรากำหนดได้นะด้วยนะคะในความคิดรู้สึกของเราแล้วก็นะคะ กลั่นกรองมาเป็นคำพูดและการกระทำให้มันสอดคล้องกับความคิดของเรานั่นก็เรียกว่าเราสร้างกรรมดีที่เรียกว่าบุญด้วยตัวเราเองเป็นกุศลแน่นอนนะคะและกุศลตรงนี้แหละจะทำให้ทุกคนมีพลังและมีความสุขนะคะเลิกคิดลบเลิกคิดร้ายเลิกใส่ร้ายป้ายสีเลิกติฉินนินทาเลิกใส่ข้อมูลลบๆให้กับตัวเองค่ะแล้วก็มาดูข้อมูลบวกๆกับที่นี่ทุกวันเพราะที่นี่คัดกรองในเรื่องราวเกี่ยวกับบวกๆมาให้ทุกคนเป็นกำลังใจและก็มอบอุทิศให้นะคะกับพระแม่ธรณีซึ่งอุ้มชูพวกเรามาตั้งแต่เราเกิดและอุ้มชูบรรพบุรุษเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะถ้าเราจะเป็นตัวแทนของผู้ที่นะคะจะส่งมอบนะคะกำลังใจให้กับพระแม่ธรณีให้นะคะมีพลังด้วยจากความรักนะคะของเราที่ได้รับจากท่านแล้ววันนี้เราจะมอบความรักนี้นะคะให้กับแผ่นดินเกิดของเรานะคะแล้วก็ให้กับโลกใบนี้มีความสันติสุขมากมายเพิ่มขึ้นเราทำได้เราทำกันค่ะอย่าลืมสวดมนต์ค่ะสวดมนต์ก็เป็นเรื่องราวที่นะคะทำให้ภาวะจิตใจเราสบายนั่งสมาธิก็เป็นเป็นการทำเพื่อให้พลังในตัวเรานะคะมันมี ความเป็นพลังที่สูงขึ้นมันเปลี่ยนคลื่นพลังงานมันเปลี่ยนนะคะในเรื่องของการยกระดับจิตใจเชื่อเถอะค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องตรัสมานานแล้วศาสดาหลายๆศาสดาก็อยากให้ทุกคนนะคะมีสมาธิแล้วก็ปฏิบัติเรื่องในการสร้างคุณงามความดีส่งกระแสความรักส่งกระส่งกระแสในเรื่องของความกตัญญูรู้คุณนะคะต่อทุกสิ่งทุกอย่างนั่นก็เป็นเรื่องของการที่จะทำให้เรามีพลังมากขึ้นค่ะลากันไปก่อนนะคะเพราะว่ามันมืดแล้วนะคะที่เร่ง เร่งในเรื่องของการมาไลฟ์สดก่อนที่จะมืดนะคะ ถ้ามืดกว่านี้เราก็จะไม่ได้เห็นกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะไลฟ์นี้นะคะจะทำให้มีใครบางคนตื่นรู้ แล้วก็เป็นทางออกของชีวิตในการเลิกคิดลบ และก็มาคิดบวกเพื่อตัวคุณเองและครอบครัวสืบต่อไปค่ะ ด้วยรักและห่วงใยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้า